นี่นะครับ ของโปรดน้องหำกล้วยโอ้โห อะไรก็ปอกนะครับ แล้วก็ต้องฉีกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ให้เขานะครับ เขาก็จะกิน ก็ต้องชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ต้องชิ้นเล็กๆนะครับเขา
แมวชื่ออะไรนะคะ
ชื่อหำ
อ๋อ
หำโหด คุณชายหำโหดชอบกินกล้วย
อ๋อ โอ้โห
อ๋อ
เดี๋ยวดูหน้ากันดิ
นี่ครับต้องกินกล้วยต้องชิ้นต้องชิ้นเล็กๆนะชิ้นใหญ่เกินเขาไม่แดก
เหรอ
คุณชายหำหดกูเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวชิ้นใหญ่เขาไม่แดกนะต้องแบ่งครึ่งก่อนแบ่งครึ่ง คุณชายต้องกินวันละสองลูกนะเนี่ยสองลูก
เราส่งลูกเลยเหรอ
ต้องสุกงอมๆหน่อยนึงหวานๆช่ำๆ
โอ้ย
นี่ครับแมวกินกล้วยกินเนื้อปลาไม่ได้ ดัก
ปลาไม่กิน
กินแต่ผลไม้แมวตัวเนี้ย
โอ้โห ไหนหันหน้ามาสิหันหน้ามาสิ
มันจะ
หน้ามาสิ
กินเถอะ แดกเถอะ ฉันจะไปให้กล้วยต่อแล้วนะ อ่ะไป พอ